จัดการทั้งหมดมันเหรอ เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรผมไม่รู้นะมันเป็นเกมผีอินโดนีเซียนะ เราต้องตามหาเลือดเจ็ด หกตัวเลยเหรอ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม kampung pocong ป๊อกคองนะครับผมไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะ <laughs> ซึ่งอันนี้นะครับ ผมดูจากหน้าเกมแล้วมันเป็นเกมผีข้าวต้มมัดนะครับ นี่นะครับ เกมนี้ เอ๊ะมันจะเป็นเกมหน้าปกอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นเกมผีเขามันเป็นเกมผีข้าวต้มมัด มันเป็นผีอินโดนีเซียก็เข้าเลยครับผม <laughs> โฆษณานะครับ ส่วนเกมในชูสปีดที่ผมไอ้นี่ปิดไอ้ผมเอ่อไม่ไอ้นี่นะ เพราะว่ามัน เฮ้ย เกมอะไรวะเนี่ย วัด ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ ให้ผมทำอะไรอ่ะ ให้ผม จัดการทั้งหมดมันเหรอ เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรผมไม่รู้นะมันเป็นเกมผีอินโดนีเซียนะ เราต้องตามหาเลือดเจ็ดหรือเปล่าเนี่ยมีเลือด ไม่เป็นเลือดนะครับผม นี่เปล่า อ๋อใช่โอเค โอ้มีปืนให้ยิงนะครับ แล้วก็สบายแล้วดิ เกมก็ อ่าไม่เออเกมน่ากลัวนะครับ อืม เพราะว่าเราจะต้องตามหาเลือดนะครับ ให้ครบเจ็ด คือคอมแมปแล้วเนี่ยยังไม่สุดครับ ดูด้านบนดิ เฮ้ย เอ้ากระโดดไปด้านบนได้อีกเหรอ น่าจะตกแมปแล้วมั้งอ่ะ มีปืนนะครับ อืม เรียบร้อยตายครับ กระโดดไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้กระโดดได้อย่างเดียว ด้านบนนี้กระโดดไม่ได้แล้วเนาะ ด้านบนนี้กระโดดไม่ได้แล้วครับผม ซึ่งผมจะต้องตัดโฆษณาออกนะ ต้องโดนเหยียบ โอ้ my god เอ้ย อะไรเนี่ย เรียบร้อยครับผม ต้องตามหาเลือดให้ครบก่อนอื่น มีอะไร มีตัวเหรอ อะไรวะ เฮ้ย นี่ผมมาตรงหมู่บ้าน นี่ไงผมเห็นเลือดแล้ว โอเค หกตัวเลยเหรอ นี่ระดับ easy นะครับ แต่มันก็ปลอดภัย เฮ้ยนี่ไงเป็นมาผมมาถึงสี่แยกอะ นี่ไงผีข้าวต้มมัด โอเคครับผม ขาดอีกเอ่อหนึ่งสอง สี่ ห้าหกเจ็ด เอ่ออีกสี่ครับโอเคสี่ เฮ้ย เกมนี้ก็เล่นง่ายขึ้นมากว่า IShowSpeed นะครับ เกมที่แล้วนี่ปุ่มบังคับนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ผมแทบจะเดินก้มเดินก้มนะครับ เอ๊เลือด map ก็กว้างนะ map ผมว่ากว้างอยู่นะ นี่เนี่ยมันมีเอ้า มันมีโซนให้ดูครับ แต่ไม่มีเลือดโชว์ให้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง นี่ผมมาตรงโซนไหนเนี่ย ผมมาผม อยู่กลางถนนผมว่าจะไปโซน A สักหน่อยนะ โซน A ด้วยกัน แต่ว่า เลือด ไม่รู้ว่าโดนทีเดียวแล้วตายเลยไหมนะ เอาขึ้นหลังคาบ้านกันเลยโอ้ย ตามมาทุกคน ผีข้าวต้มมัดจะตามมา เอ้าแล้วเลือดอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องตามหา ตรงนี้เยอะเลยครับ หรือผมจะ stealth ไป stealth ไปก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะ โอ้ยแล้วเลือดอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นเลือดแล้วผมเห็นเลือดแล้ว เห็นตัวลงตัวนี้ สี่อ่ะสี่สิบเจ็ด เอามาสิบสามสิบสาม เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ โอ๊ย ข้างหน้าดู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  ผมเดินช้าวะผมถอยหลังผมถอยหลังเดินช้าเลย เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะครบเนี่ย เฮ้ยมันมันจำได้ ถ้าผมก็ถอยหลัง บัตรครับ เอ้าติดอะไร ผมติดบั๊กอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า อี ผีข้าวต้มมัดเรียบร้อยครับ เวลาถ้าตายนี่นอนเลยครับเนี่ย <laughs> บายานะ เกมผีนี่น่ากลัวมากเลยเนี่ย นี่ผมแบบไม่กล้าเล่นเลยเนี่ย stealth ไป stealth ไปครับ เฮ้ยดีนะเนี่ยมันไม่จำกัดกระสุนด้วยเนี่ย โอ้โห โอ้จะไม่เห็น เฮ้ย อืม เฮ้ยเลือด เลือดมันอยู่ตรงไหนนะ ผมเห็นเลือดอยู่ ในเลือดเลือด โอเค เจอแล้ว หนี หนี โอเคเอ้ย โห กระโดดสูง กระโดด แต่เลือดมันน้อยครับ เฮ้ย อันนี้มันสู่คอมแบบด้วยเหรอ เออว่ะ ถ้าผมลงไปนี่ผมก็ไอ้นี่แล้วเนี่ย หรือว่า เออ มันลงไปได้นี่ว่ะ ไม่มีให้กันซะด้วย ตอนนี้เอ้ย อย่า อย่า ผมน่าจะเคลียร์โซน A หมดแล้วมั้งเนี่ย หรือว่า ไอ้ ไอ้ติ๊กถูกนี่คือผมหาเจอใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะ วินี่ไงผมเห็นเลือดอยู่ เลือด ถ้าผมเดินตรงไปปุ๊บ มันอยู่ใกล้ๆไอ้ อันนั้นอะ เฮ้ย โดดไม่ได้ละ ผมเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เอาแล้วครับ โอ้ สองตัวเลยเหรอ โอ้ สามตัว โอ้ ผมต้องเคลียร์ก่อน ตรงนี้มันเฝ้าหน้าเลยว่ะ เฮ้ย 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 หลังมาก็ไม่บอก ใครจะไปบอกวะ เก็บดิ อ๋อ ใช่นี่ ถ้าเก็บแล้วมันจะขึ้นติ๊กถูกให้ เฮ้ย มันมีเลือดอยู่ให้ดูบนแผนที่นี่ ก็ดูได้ดิ อีกอันนึงมันอยู่ไหนวะ ผมดูว่ะ ซูมไม่ได้อ่ะ ไอจุดดำๆน่าจะเป็นผีข้าวต้มมัดที่มันอยู่นะ อ้าวนี่ไง อยู่โซน B ครับ อยู่โซน B อ้าวเจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปโซน B ก่อน โซน B อ่ะเดี๋ยวผมไปถนนกลางก่อน ผมไปถนนกลาง โซนกลางก่อน เฮ้ย เกมก็ง่ายๆนี่หว่า ก็มัน easy ไง แต่ไม่รู้ว่า hard medium มันมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมเล่นแค่ easy เนี่ยแหละ อืม ตอนนี้โอเคผมมาถนนกลางแล้ว แล้วผมก็จะตรงไปทาง B ครับ ผมเห็นสีแดงๆอยู่นะ เฮ้ย เกมนี้นึกว่าจะไม่มีบอกเลือดแล้ว แต่ทำไมทีแรกผมไม่ดูวะ มีแผนที่ดูอยู่นี่หว่า เอาขึ้นบนตู้แอร์ได้ไหมเนี่ย นี่แหละอุ้ยรอยหญ้า รอยหญ้าอะไรไม่รู้น่ะ อ๋อไม่ตามเลยเหรอ สงสัยมันน่าจะไกลเกินไม่ตามแล้ว เดี๋ยวก่อนดีพี่ใจเย็น ตอนนี้ผมน่าจะมาตรงโซน B แล้วมั้งเนี่ย อยู่โซน B แล้วครับ แล้วผมก็จะไปตรงบ้านสามหลัง ที่มันเป็นแนวทะแยงครับ หลังคาเทาๆ ก็จะไปเลยนะ เดี๋ยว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 โอ้โหมา อุ้ยเลือดผมยังไม่ลดเลยเนี่ย หลอดเขียวๆยังไม่ลดเลย แสดงว่าผมตึงเกินเลย มาแบบ easy เดี๋ยวที่ใจเย็น ใจเย็นก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอเค นี่อ่ะมันจะอยู่บนโอ้โห เยอะเลย โอ้ ขึ้นมาได้ปะเนี่ย ใจเย็น ตายมั้ง ไม่ตายละ ที่ไหนวะ บ้านบ้านมันนี่ไงนี่ไงไอไอโรงนั้นนี่แหละ เออเจอแล้วเจอแล้ว ป้าบ แล้วไปยังไงต่อวะ แล้วยังไงต่อ แล้วทำยังไงต่อโอ้ยเนาะ ไอ้บ้าเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเอาปืนอะไร เราต้อง เราเริ่มจัดการได้ ไม่มาเยอะจังวะ เราต้องไปทางไหนอะ ชนะแล้วนี่ ชนะแล้วทำไงต่อ อ๋อเฮ้ยผมไม่รู้อ่ะเกมไม่บอก หรือผมไม่รู้เองวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เหรอ นี่ผมไม่รู้อ่ะ ไปทางไหนต่อ วิเกมนี้ไม่มีเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะไอโชสปีดนี่ติดลิขสิทธิ์ไม่ทนเลย นะครับผมดูโก จะให้ผมไปตรงกลางหมู่บ้านดู เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยเผื่อมันอาจจะมีทางออกก็ได้หรือไม่ก็ แล้วหมู่บ้านนี้ผมผมมาทำไมวะ มันมันต้องไปทางไหนแล้วผมก็ไม่รู้นะมันจบเกมแล้วมั้งอะ Control Speed เฮ้ย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมผมไม่ตายเลยนะ ไม่โดน jump scare ด้วยนะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ววู้